กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสมองสุวรรณสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพอกับสองสันนีป่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยังบ่ายๆพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็ บ่แดดพี่น้องเอ้ย บ่แดดครึ้มผ้าครึ้มพลพี่น้อง
เอากล้องหลังกล้องหลังสบายดีพี่น้องสนี่ก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮามาหน้าแม่น้องกิ๊กกี้เออแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย
พี่น้องกิ๊กกี้ก็ได้บ่เป็นหยัง
น้องกิ๊กกี้แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นมีลูกสาวอยู่สองสาวพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วจ้าพี่น้อง มาเบิ่งในเขาไปน้องแก้มบุ้มน่ะก้อยบ่ล่ะพี่น้อง
นี่ ก่อยบ่แหละผู้เจ้าไม่มีแต่ไปหล่อพี่น้องเอ้ย
เจ้ามิตรหาหลอกบ้านบ้านนี่เฮ้
<laughs>
ยบ่อยากคิดสภาพตัวเองเลยพี่น้องเอ้ย
ในไส้ตัวเกี่ยวซ่าเลยนะเฮ้ย
ได้นี่แม่นเพื่อนนี่เขานี่เด้
โอ้มันสุกอีหลีอีหลอเนาะ
มันทุกข์จะมันลบเฮ้ยมันเนี่ยเฮ้ยเขาเอาปลาเขาเหยียบขาตึงลงหมด
เออพายเหยียบน่ะ
นะเด้น่ะไปเบิ่ง
บ่
ได้บ่
ถามเราดูหาเรากินข้าวอยู่บ่
ประมาณสิบหมัดลุงเดชบ่
ตะดัง
ลุงห้องแล้วบ่มัดเขาเฮ้ยต้องอย่าปา
เจ้ากินพี่น้อง เอาเบิร์ดละปลานี่นะ ยังบ่ อุ้ย
เพลงมันบ่เอามันบ่ได้ดอกเลย
เอามันบ่ได้แล้วมันสิลิดกี่ต้มอะไรนะเฮ้ย อันยังต้องใส่ข้าวเตี้ยขาวบ่เฮ้ยอันนี้
เออเออ
ป้าจนได้ดูดดูดออกพี่น้องเอ้ย
นี่จักพี่น้องเบิ่งน้ำกัน
โพดโพ
ถ้าบ่ดูดก็บ่ได้กินปลาได้เลย
อื
ก็บ่รู้ไปยุ่งมือนี่
ม เราไปยุ่ม ยุ่มโลด
ไปจุก
นี่มากับพ่อใหญ่จอยน้ำพี่น้องเอ้ย นี่พ่อใหญ่จอย ตอนนี้อยู่อยู่หน้าแม่น้องแกบุ๋ม รีวิวคนหมัดขาวน้ำผมพี่น้องทั้งเกี่ยวทั้งหมัดพี่น้องเอ้ยมือเดียวกัน
เพราะว่ามันมานัดมาแล้วมันดอกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มันดอกไปแล้วเพิ่นว่า อืม
บายป่าลุง
น้องแกบุ้มคือขู่
เออเขาเจ้าปั่นขาวบ่เฮ้ยนะ
แมน
อืม
เปิดปั่นเบิดดอกแพน
อืมอืมอืมนะพอก็เสือกนั่นเยอะแยะเกี่ยวนะ
ตัวลุ่มเล็กแค่
เดี๋ยวเจ้า
ของเขาอัน
อืมอย่ามา
ตะเทิง
บ่ละเขา
ว่าจะทำมันอย่างไรลาบเกี่ยวเกี่ยวยี่ห้อนึงก็ซื้อมาต้องเฮ็ด
ไปเกี่ยวไป
ต้องเฮ็ดบ้านมามา
นี่นี่นี่ให้นี่ว่าปานให้นี่
อืม
เพิ่นบอกให้เพิ่นกับนี่คือการขยับโคขาวมาลงเป็นทางเลย
อืมป้ามีมีกูหายบ่เฮ้ย
ว่ามัน
ฮะมีหน้าอยู่หกไห้พี่น้องแม่น้องแกบุมน่ะ
เกี่ยว
แม่
ไปต่าง
เจ๊
ไห้ใหญ่เติบ
ไปต่างดินเด้อ
เจ๊ถ่ายไม่น่าเจ๊ถ่ายยังไงหน่อย
ให้น้อยๆนี่
ไห้สักกะปั้นนี่
โพดโพ
สักกะปั้นปาสนี
โพดเนาะ
ไม่ใช่ให้พญายให้แล้วบัดนี้
ให้น้อยนี่แหละค่ะสิ
บ่หาย
ว่าปั้นให้แล้ว
ค่ะ
บ่
ว่าพญายเจ้าให้หนึ่ง
หัวป่า
วันนี้
ยังยังป่านะพ่อ
อืมเอายังป่าเอาหน้า
มันกินข้าวบ่ได้ นางแก้มบุ๋ม เมื่อนี้บ่เมื่อเขาเฮียนเลยนะ
สบายดีป่าลุง
สิเมื่อเมื่อน้ำป่าอยู่แมลง
เดิน
เมื่อเขาเฮียน
ทำไมนี่พี่น้องพญาจอยจะล้มเกี่ยวเข่าได้บาทเลย
ไปจะไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเลย
มาทดสอบลองดู
ตรวจสอบประสัน
น้องแก้มบุ้ม น้องแก้มบุ้มถาหาเบิ่งอย่างเดียวว่าจะเกี่ยวกับเราจะบอกแล้วแก้มบุ้มไป
เอ อพระจิตาเบิ่งอย่างเดียว
เกี่ยวนักถึงเกี่ยวเรือภูเขา
นักบ่พอ อืม อืม เขามาหน้าเพิ่นพี่น้อง เขาแม่น้องแก้มบุ๋มนี่นะ สุกจนว่ากรอบพี่มาจับกล้องให้ป้าหน่อยลูกเฮาสิให้น้องแก้มบุ๋มเป็นตากล้องให้เฮาพี่น้องเลย เฮาสิมาเกี่ยวซอยเพิ่นอยู่ทางนี้แหละ โอ้ยน้ำนี่ก็มีแต่น้ำพี่น้องเลยในหน้าก็ได้ ป้าเขาสุกจนว่าห่วงตายบ่ล่ะเฮ้ย <laughs> เออ ห่วงตายเบิด ไห้หนึ่งกับบางใหญ่นะพี่น้อง หน้าแม่น้องแกบุมนี่ นี่อยู่หกไห้ ตากล้องเขายังหาบ่เห็นพี่น้องเลย บรรยากาศตามตรงไห้ตรงหน้าพี่น้องเอ้ย คึมผ้าคึมพลเอาเอา อ่าพี่น้อง พ่อน้องแก้มบุ๋ม เอารถไถไต่คันนาพี่น้องเอ้ย ทั้งคนทั้งหมัดทั้งเกี่ยวพี่น้อง สะสมสกันเอา ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ทั้งคนเข่าหมัดเข่าพี่น้องเอ้ยเข่าก่อยบืดเฮาก็ได้มาเกี่ยวเข่าซอยเพิ่นเมื่อนี่ บ่ได้เกี่ยวของตัวเองแต่มามาเกี่ยวเข่าซอยเพิ่นพี่น้อง โอ้ พอน้องแก้มบุ๋มพี่น้อง มันจะไปได้อยู่บ่นี่นะ ได้บ่ <laughs> พอน้องแก้มบุ๋มกำลังสิหนีแหละพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ยให้หน้าก็มีแต่ขี้ต้มป้าข้าวกระซุกไปแล้วเนาะ ซุกจนก้อยเบิด อืมนี่นะพี่น้องสมหนาพอน้องแก้มบุ๋ม <laughs> สมหนา เมียเพิ่นคือสิเปิดแล้วเนาะพี่น้องพี่น้องก็คือสิเคยเห็นแล้วแหละ เปิดแล้วอะซะ คือแม่น้องคืออันน้องแก้มบุ๋มบอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิลงหน่อยนี่ ฮุบไปแบบนี้นะ อืมเนาะ บางทีมันแห้งเบิดเลยเนาะ นี่นี่ อืมน้องเอ้ยเขาเจนสิหักห่วง โพดโพ ยิ้ม <laughs> ยิ้มตลอดเลยพอน้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย <laughs> อารมณ์ดี เป็นยังไงกล้อง เฮาเพิ่นมาหน้าเพิ่น เลยมาถ่ายเพิ่นคนเขาคนเขาไต่ข้างหน้าพี่น้องเอ้ยข้างหน้ากับป้าปกสูงนะ โอ้ บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
หัวเนี่ยว่าแน่จะให้บังเงินนั่น
พี่น้องเพิ่นทั้งหมัดทั้งคนพี่น้องเอ้ย ทั้งหมัดทั้งคนสอยกัน คืมผ้าคืมพ้นพี่น้องเมื่อนี่บ่มีแดดจักดีเลย มีแต่อบอบทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย
ฝนสิตกเนาะ
แม่นทั้งเกี่ยวอันนี้อันนี้ก็เกี่ยว อันนี้ก็มัดพี่น้องมัดน้ำก้นเลยเพราะว่าเขามันจนกรอบเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เขามันสุกแห้งจนกรอบ นี่บาเดต อันเจ้าเจ้ามัดแล้วเจ้าเอาขึ้นมาให้ป้าไว้เดี๋ยวขั้นขั้นนี่ เวลาเขามาเก็บมันจังเก็บง่าย นี่สิไทยเลยบ่อหน้านี่ ไทยแล้วก็ตกกะไว้เนาะ ตกไว้แล้วซองตาใหญ่ๆนี่ เวลาดำมันจังบออันนั้นไงจังบอประหยัดกะเนาะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดหน้าแซงต่อเลยพี่น้องเอ้ย ความเพิ่นดุมัน พอน้องแก้มบุ๋มแล้วก็แม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ ปีกายเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดหน้าแซงได้ข่าวจักสอบกับปีกายนี่ ป้าพี่น้องได้ฮอดแปดสิบสอบผู้ใดปีกายนี่ เฮ็ดนาแซงเพิ่นก็ขายพี่น้องเอ้ย ขายพอได้ใช้ จักสิไปหาหยังอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ยคันว่าไปเฮ็ดงานกะ อยากลูกอยากเต้าเนาะคือคุมื้อนี่ก็ไปบ่ได้ ได้แต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพอได้อยู่ได้กินแล้วก็ได้ขายพอได้ใช้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าคันสิ ไปทำการทำงานกะบ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ยเงินเดือนบ้านเฮามันกะ บ่แพง ภาษาคนเฮาก็บ่ได้หลั่งไปกรุงเทพกรุงไทยดอกพี่น้องเอ้ย วันหนึ่งสามร้อยก็ยังบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะ มือละร้อยได้อยู่บ่มือละร้อย ประมาณมือละร้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพอได้ขายพอได้ใช้ เฮ็ดนาปีหนึ่งสองเถื่อเอาพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอา พอน้องแก้มบุ๋มเฮ็ดหยังอันนี้พี่น้องเอ้ยอ๋อ <laughs> พี่น้องขับมาแล้วเอาสไทยลงมาได้ ตายเลยพอน้องแก้มบุ๋มบัน โอ้ยมันปีนอยู่แล้วแล้วมันสั้นขนาดนี้ หาไม้มาใส่ติ <laughs> มันสิปีนอยู่บ่ เอาแผ่นแป้นนะมาใส่นะแผ่นแป้นมาใส่บ้าง เออพี่น้องได้เสียลงได้เพิ่นเพิ่นยัดอารมณ์มาได้พี่น้องเอ้ย เอิ้นเขามาซอย เพราะว่าทางนี้มันสั้นเกินไป กับตัวนั้น พี่น้องมาลุ้นน้ำกันว่าสิปีนหรือบ่ปีนหรือว่าสิรอดพี่น้อง พอน้องแกบุ้มเห็ดไปแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> จะเอิ้นคนมาซอยเอาเอา เอาพี่น้องเอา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  เอา เอา รอดพี่น้องรอด อย่าเอามาแบบนี้จักเถื่อเด้อบ้านนี้เด้อ บ่มีไผมาซอยเด้อบ้านนี้ไร อ่าพี่น้องยังเหลือให้หนึ่ง เต็มเต็มเลย จักสิแล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเฮ้ย
พี่น้องเอ้ยมึงเหงาเลย
ชะนี่ว่าบ่แล้วนะมื้อนี้
สบายดีอีกรอบแล้วพี่น้อง ทักสิแล้วบ่แล้วแม่น้องแก้มบุ๋มกัน
หายบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ หายบ่ได้น้อยเลยพี่น้อง เพิ่นว่า ป้าหายนี่ลายว่าซั่น
ได้นี่ร้ายแหละมันลงมาโอมให้
แม่นกี่ตัวเฮาลงไปเกี่ยวว่าอยากให้แบบว่าอยาก กี่ตัวลงเฮาไปเกี่ยวแท้ๆ
ลายกับตัวเบิ่งหน้าเว้ยตัวสิอังไหลงุ่มมาบ่
<laughs> แบบว่าน้ำก็หลายๆนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องคลิปนี้เฮาก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยเฮาจะไปเกี่ยวข้าวสมัยน้องแก้มบุ๋มก่อน พบพอกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี
เกี่ยวคนหนึ่งโจ้ผู้ชมบ่เนี่ย